ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deutsch für Alle ครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมันนะคะ ระดับ บี วัน ครั้งที่ ห้า ค่ะ ซึ่งเเราเอามาจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ บี วัน ของ Goethe นะคะ Certifikat บี วัน นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe นะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ คำศัพท์แรกของวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า der Anbieter der Anbieter นะคะ ภายในนี้นะคะ มันจะมีคำหนึ่งซ่อนอยู่นะคะ คำนั้นก็คือคำว่า anbieten นะคะ ซึ่งแปลว่าเสนอใช่ไหมคะ มันเป็นกริยาเนาะ แปลว่าเสนอ anbieten แต่พอมาทำเป็นคำนามนะคะ เป็น der Anbieter ก็เลยมีความหมายว่าผู้ให้บริการค่ะ เราเสนออะไรบางอย่างนะคะ ก็คือเราเป็นผู้ให้บริการนั่นเองค่ะ der Anbieter ตัวอย่างนะคะ Ist das ein privater Telefonanbieter? Ist das ein privater Telefonanbieter? อันนี้ใช่ผู้ให้บริการโทรศัพท์ส่วนตัวไหมนะคะ เราก็จะถามเขาได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า das Angebot das Angebot นะคะ ก็แปลว่าข้อเสนอนะคะ ถ้ามีหลายๆข้อเสนอก็จะเติม a ต่อท้ายก็จะเป็น Angebote Angebote นะคะ เราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ Ich habe in der Zeitung ein paar günstige Wohnungsangebote gelesen. Ich habe in der Zeitung ein paar günstige Wohnungsangebote gelesen ก็แปลได้ว่าฉันนะคะได้อ่านในหนังสือพิมพ์นะคะ ไปเจอว่าเอ่อมี Wohnung นะคะ มีข้อเสนออพาร์ตเมนต์เนี่ยอยู่ที่ถูกๆเนี่ยอยู่ สองสาม อันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ Der Käse ist heute im Angebot. Der Käse ist heute im Angebot นะคะ ก็คือชีสนะคะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนั่นเองนะคะ ก็คือ im Angebot ก็คือกำลังลดราคาอยู่นะคะ เราเห็นป้าย im Angebot นะคะ เราก็รีบวิ่งเข้าไปเลยค่ะ ไปซื้อของถูกเนาะ Im Angebot นะคะ ก็แปลว่าเออมันอยู่ในช่วงลดราคาหรืออยู่ในช่วงที่แบบกำลังเสนอขายอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า under under แล้วก็มีขีดแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันจะเอาไปขยายคำนามนะคะ อื่นๆได้นะคะ แล้วก็ต้องผันตามคำนามที่เอาไปขยายเนาะ ซึ่งคำว่า under นะคะ ก็จะแปลว่าอื่นๆ ก็อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ค่ะ Die anderen sind schon nach Hause gegangen ก็ die anderen นะคะ ก็มาจากคำว่า die anderen Leute นะคะ die anderen Leute ซึ่งถ้าสมมติว่าคำว่า Leute เนี่ยมันเป็น plural ใช่ไหมคะ แล้ว under เนี่ยมันเป็น adjective นะคะ เอามาขยาย ดังนั้นนะคะ adjective ตัวนี้มาขยาย plural ก็เลยต้องเติม an นะคะ ซึ่งแปลประโยคนี้ทั้งประโยคเนี่ยได้ว่าคนอื่นๆเนี่ยกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Bitte nicht alle auf einmal einer nach dem anderen นะคะ Bitte nicht alle auf einmal นะคะ ก็แปลว่า เฮ้ยขอโทษนะ ทุกคนเนี่ยจะเข้ามาทั้งหมดครั้งเดียวไม่ได้นะ คือสมมุติว่าห้องเราเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะคะจำกัดคนนะคะ เราก็บอกว่า bitte nicht alle auf einmal ก็คือทุกคนเนี่ยอย่าเข้ามาทั้งหมดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ einer nach dem anderen เดี๋ยวเข้ามาทีละคนนะคะ เข้ามาในเนี้ยทีละคนทีละคนเนาะ ต่อไปนะคะ Ich hätte gern ein anderes Auto. Ich hätte gern ein anderes Auto ก็คือว่าเราเนี่ยสมมุตินะคะ เราไปในศูนย์รถนะคะ แล้วเราไปเจอรถคันนึงเนี่ย แต่ว่าเราอะจะบอกว่าเราจะเอารถคันอื่นที่ไม่ใช่คันเนี้ยค่ะ เราก็บอกว่า Ich hätte gern ein anderes Auto ก็คือฉันอยากได้รถอีกคันนึงอ่ะ ฉันอยากได้รถคันอื่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่เนาะ Natascha hat unter anderem Chinesisch und Spanisch gelernt นะคะ ก็บอกได้ว่านาตาชาเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ unter anderem เนี่ยก็แปลว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ นาตาชาเนี่ยก็เรียนภาษาจีนแล้วก็ภาษาสเปนด้วยนะคะ คือ unter anderem นะคะ ก็จะแปลว่าท่ามกลางสิ่งต่างๆเนาะ หรือเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเฮ้ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ฉันยุ่งมากเลยนะ ฉันมีหลายสิ่งที่ต้องทำ ก็จะบอกว่า ich habe unter anderem viel zu tun โอ้โห เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ฉันก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำมากมายเลยนะคะ เราไปดูคำศัพท์ต่อไปกันค่ะ Andererseits นะคะ อย่าลืมเติม s ต่อท้ายด้วยนะคะ Andererseits นะคะ ก็แปลว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาแต่ละคำกันนะคะคำว่า andere ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับอื่นๆ ใช่ไหม side ก็แปลว่าด้านนะคะ ก็ในด้านอื่นๆ หรือในทางกลับกันนะคะ ในด้านอื่นๆก็ได้นะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Talek möchte zwar studieren, aber andererseits möchte er auch gleich Geld verdienen นะคะ คนชื่อทาเล็กเนี่ยค่ะ เขาต้องการเนี่ยแน่นอนเลยต้องการเรียนหนังสือด้วยนะคะ studieren นะคะ แต่ว่า aber andererseits นะคะ ก็คือในอีกทางหนึ่งเนี่ย ในอีกด้านหนึ่งนะคะ möchte er auch gleich Geld verdienen นะคะ ก็คือในอีกด้านหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องการที่จะมีเงินเดือนในทันทีเช่นกันนะคะ มันมักจะมาคู่กันกับ einerseits แล้วก็ andererseits นะคะ มันจะมาคู่กันนะคะ อย่าลืม s ต่อท้ายทั้งสองคำเลยนะคะ คำว่า einerseits ก็แปลว่าในแง่หนึ่ง ในอีกแง่หนึ่งนะคะ หรือว่าในอีกด้านหนึ่ง andererseits ก็คือในทางกลับกันนะคะ หรือว่าในด้านอื่นๆ ซึ่งถ้าสองคำนี้มันมาพร้อมกันใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะทำสองอย่างไปพร้อมๆกันเลย หรือว่าเราเนี่ยตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือเรามีสองอย่างในใจเนี่ย แต่เราเนี่ยตัดสินใจไม่ได้เนาะ ในอีกด้านหนึ่งและในอีกทางกลับกันประมาณนี้นะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะก็คือ ändern นะคะ ändern ก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ เรามาผันคำนี้กันค่ะ Ändern, ändert, änderte, hat geändert แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Das Wetter hat sich geändert นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวมันเองนะคะ ประธานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในตัวมันเองเนี่ย มันจะต้องมี reflexive มาด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องเอ่อเอา sich เข้ามาช่วยนะคะ ก็คืออากาศเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งอากาศเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงตัวมันเองเนาะ ก็เลยกลายเป็น Das Wetter hat sich geändert ต่อไปนะคะ Ich habe meine Meinung inzwischen geändert นะคะ ก็ในระหว่างนี้นะคะ ฉันก็มีการเปลี่ยนแปลงความคิดเนาะ Meine Meinung แปลว่าความคิดนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Änderung die Änderung นะคะ ก็มาจากไอ้คำกริยา ändern นะคะ ซึ่งคำกริยา ändern เนี่ย เราตัด n ทิ้งใช่ไหมคะ แล้วเติม ung นะคะ ก็จะได้เป็น die Änderung นะคะ ก็กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อันก็จะเป็น Änderungen Änderungen นะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Es gibt eine Programmänderung นะคะ ก็แปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมหนึ่งนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือคำว่า anders anders เติม s ด้วยนะคะ ต่อท้ายเนาะ เมื่อกี้แค่ under ใช่ไหมคะ แต่คำนี้เป็น anders เติม s ต่อท้ายนะคะ จะแปลได้หลายความหมายเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับประโยค ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนั้นๆ เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแปลได้ว่าอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ anders geht das leider nicht นะคะ ก็คืออันอื่นๆนะคะ ไม่โอเคนะ หรือแบบวิธีอื่นๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ก็จะแปลได้ประมาณนี้เนาะ Anders geht das leider nicht นะคะ ก็คือแบบมันน่าเสียดายนะคะ ที่แบบวิธีอื่นๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ในที่นี้ก็แปลว่าอื่นๆเนาะ ข้อที่สองนะคะ Oliver ist anders als seine Freunde ก็คือคนชื่อโอลิเวอร์เนี่ยค่ะ มีนิสัยที่แบบแตกต่างไปจากเพื่อนของเขาเนาะ Oliver นะคะ ist anders als seine Freunde นะคะ als ในที่นี้นะคะ ก็เอามาเปรียบเทียบนะคะ บอกว่าคนที่ชื่อโอลิเวอร์เนี่ยมีลักษณะที่แบบ anders ก็คือแตกต่างไปจากเพื่อนของเขานะคะ seine Freunde นะคะ ก็ในที่นี้ anders ก็แปลว่าต่างจากนะคะ แตกต่างเนาะ ส่วนตัวอย่างที่สามนะคะ Ich würde das anders machen ฉันเนี่ยก็อยากจะทำอันนั้นน่ะแบบวิธีอื่นนะคะ หรือว่าฉันอยากจะทำสิ่งนั้นน่ะให้มันแตกต่างออกไปนะคะ ซึ่งก็แปลได้สองความหมายเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ต่อไปก็คือคำว่า anerkennen anerkennen คำนี้นะคะ ดอกจันไว้เลยค่ะ ก็คือคำแบบสวยหรูดูดีมากนะคะ แปลว่า รับรองนะคะ หรือทำให้เป็นที่ยอมรับนะคะ anerkennen รับรองทำให้เป็นที่ยอมรับนะคะ เรามาผันคำนี้กันค่ะ anerkennen erkennt an erkannte an hat an erkannt ตัวอย่างนะคะก็คือ Meine Ausbildung wird hier nicht anerkannt ก็แปลได้ว่าการศึกษาของฉันนะคะ หรือวุฒิการศึกษาของฉันเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับของที่นี่นะคะ ซึ่ง ซึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ก็เช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจบปริญญาตรีหรือว่าจบอะไรมาจากเมืองไทยเนี่ย ซึ่งบางครั้งนะคะวุฒิการศึกษาของเราเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับของที่นี่ก็ได้นะคะ เราต้องมาเทียบวุฒิใหม่เนาะหรือว่าต้องมาทำการศึกษาใหม่นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะก็เป็น Meine Ausbildung wird hier nicht anerkannt นะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ ก็คือ anfangen anfangen คำนี้นะคะ เราเจอบ่อยตั้งแต่สมัยที่เริ่มเรียนภาษาเยอรมันตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะ anfangen ก็แปลว่าเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้น เรามาผันกริยาตัวนี้กันดีกว่าค่ะ anfangen fängt an fing an hat angefangen แปลว่าเริ่มต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Wann fängst du mit der Arbeit an นะคะ คุณน่ะเริ่มงานเมื่อไรเหรอ คุณเริ่มงานหรือว่าคุณเริ่มต้นงานเมื่อไร คุณเริ่มงานวันไหนเหรอ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง Hier fängt die Bahnhofstraße an นะคะ Hier fängt die Bahnhofstraße an นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตรงที่เริ่มต้นของถนน Bahnhof เนาะหรือว่า Bahnhofstraße นะคะ สมมุติว่าถ้าอยู่ในซูริกใช่ไหมคะ อยู่แถวแถวสถานีรถไฟใช่ไหม เดินออกไปนิดหน่อย มันก็จะเป็น Bahnhofstraße นะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่า Hier fängt die Bahnhofstraße an นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่า der Anfang นะคะ ก็เอาคำกริยาจาก anfangen นะคะ มาทำเป็นคำนามเนาะ ตัด an ทิ้งไปเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็น der Anfang แปลว่าการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้ามีการเริ่มต้นหลายๆ ครั้งนะคะ เราก็จะเป็น Anfänger Anfänge นะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Wie war der Film? Wie war der Film? นะคะ ก็คือภาพยนตร์หรือหนังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ภาพยนตร์หรือหนังเป็นยังไงเธอ อะไรประมาณนี้ค่ะ Ich habe nur den Anfang gesehen. Ich habe nur den Anfang gesehen. ก็คือฉันเนี่ยได้ดูแต่ตอนเริ่มต้นเท่านั้นเอง ไม่รู้หนังเป็นยังไงจบเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ Am Anfang habe ich bei der Arbeit viele Fragen gestellt นะคะ ก็คือ am Anfang นะคะ ที่จุดเริ่มต้นเนี่ย ที่ตอนแรกเลยนะคะ ฉันก็มีคำถามหลายคำถามเลยในที่ทำงานเนาะ หรือฉันก็ถามคำถามเนี่ยหลายคำถามเลยในที่ทำงานนะคะ ซึ่งปกติใช่ไหมคะ บุพบท an เนี่ย ถ้ามันตามด้วยกริยาที่แบบไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหวนะคะ มันก็จะเป็น dative นะคะ เราต้องผันคำนามเป็น dative ก็อย่างเช่น an นะคะ บวกด้วย der Anfang นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น an dem Anfang นะคะ เราเขียนสั้นๆก็เลยเป็น am Anfang ตัวอย่างต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ก็คือ mein Chef ist Anfang fünfzig นะคะ ก็คือหัวหน้าของฉันเนี่ย my chef นะคะ ก็มีอายุต้นๆห้าสิบอะราวๆห้าสิบต้นๆนะคะ Anfang fünfzig นะคะ ก็คืออายุห้าสิบต้นๆนะคะ ตัวอย่างที่สี่ก็คือ meine Mutter war von Anfang an dagegen, dass ich nach Berlin ziehe ก็แปลว่าแม่ของฉันเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ย หรือว่าตอนเริ่มต้นนะคะ ก็คือต่อต้านมากเลยที่ฉันเนี่ยจะย้ายไปอยู่เบอร์ลินนะคะ war dagegen นะคะ ก็แปลว่าต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยนะคะ Von Anfang an นะคะ ก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ ข้อที่ห้านะคะ Wir machen Anfang Juli Ferien นะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยทำเอ่อ holiday นะคะ ในช่วงต้นของเดือน Juli ก็คือกรกฎาคมกันดีกว่านะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ มันจะมาคู่กันตลอดเลยนะคะ Ferien machen นะคะ ข้อที่หกนะคะ ก็จะเป็น Meine Freundin wohnt am Anfang der Straße ก็คือเพื่อนสาวของฉันเนี่ย หรือแฟนสาวของฉันเนี่ย อาศัยอยู่ตอนต้นของถนนเส้นนี้เลยนะคะอ๋อคำศัพท์อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ ก็คือ stellen Fragen นะคะ stellen Fragen แปลว่าถามคำถามหรือมีคำถามนั่นเองค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ anfangs anfangs นะคะ แล้วก็เติม s ต่อท้ายนะคะ ก็คือแปลว่าในตอนแรกนั่นเองค่ะ ก็มีความหมายเดียวกันกับ am Anfang นะคะ แต่ว่าเราเอามาเขียนให้มันสั้นๆลงนะคะ ก็จะได้เป็น anfangs นะคะ หรือเราจะเขียนเป็น am Anfang ก็ได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ Anfangs ging alles gut ก็คือในตอนแรกนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็ดีไปหมดเลยนะคะ Am Anfang ging alles gut นะคะ ก็คือในตอนแรกนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีทั้งหมดเลยนะคะต่อไปนะคะ angeben angeben ก็แปลว่าให้นะคะ หรือให้ข้อมูล ให้หรือให้ข้อมูลนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ภายในนี้นะคะ มันจะมี geben นะคะ ที่แปลว่าให้นะคะ อัน อันเนาะภาษาเรานะคะ ก็จะเป็นอัน อัน angeben angeben อัน เดี๋ยวฉันให้ข้อมูลแล้วกัน อัน angeben นะคะ เหมือนกับภาษาอีสานนะคะ ที่แปลว่า อัน อัน angeben นะคะ เดี๋ยวให้ข้อมูลนะ มาผันกริยาตัวนี้กันดีกว่าค่ะ angeben gibt an gab an hat angegeben นะคะ ก็ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Bitte geben Sie Ihre genaue Adresse an นะคะ ได้โปรดนะคะ หรือกรุณาให้ข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันของคุณด้วยนะคะ genaue Adresse นะคะ ก็แปลว่าที่อยู่ปัจจุบันนะคะ หรือว่าที่อยู่ตอนเนี้ยคำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ die Angabe die Angabe นะคะ ก็แปลว่าข้อมูลนะคะ แปลว่าข้อมูล die Angabe ถ้าหลายๆข้อมูลนะคะ ก็จะเป็น Angaben Angaben ตัวอย่างนะคะ Wir brauchen von Ihnen folgende Angaben: Name, Adresse, Geburtsdatum พวกเรานะคะต้องการข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ หรือข้อมูลเหล่านี้จากคุณนะคะ ก็ได้แก่ชื่อที่อยู่และ Geburtsdatum นะคะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ คำนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราไปโรงพยาบาลเราต้องเซ็นเอกสารนะคะ ให้คุณหมอเนี่ย แล้วเราเป็นญาติของคนไข้นะคะ เราก็จะเจอคำนี้ได้นะคะ ก็คือ der Angehörige der Angehörige นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น die Angehörige ก็เช่นกันเลยค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยก็คือ Angehörige นะคะ ถ้าเป็นหลายๆคนก็จะเป็น Angehörigen นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะแปลว่าญาตินะคะ หรือคนที่เกี่ยวข้องหรือคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Der Arzt darf nur Familienangehörigen Auskunft geben ก็คือคุณหมอนะคะ จะอนุญาตให้ข้อมูลเฉพาะกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับในครอบครัวเท่านั้นนะคะ คนอื่นนอกเหนือจากนี้ คุณหมอเขาจะไม่ให้ข้อมูลเนาะตัวเอง คำศัพท์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า angenehm angenehm คำนี้นะคะ เราจะได้ยินบ่อยๆเลยค่ะ เวลาที่เรารู้สึกแบบดี รู้สึกแบบสะดวกสบาย รู้สึกแบบสบายๆนะคะ ซึ่งคำนี้ก็แปลว่าชิลๆสบายๆนั่นเองค่ะ angenehm อย่างเช่นอากาศเนี่ยมันสบายนะคะ ก็เราก็จะบอกว่า das angenehmes Wetter นะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise ก็คือพวกเราเนี่ยปรารถนาให้พวกคุณนะคะมีการเดินทางที่แบบสบายสบายชิลๆนะคะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากเม้นอะไรข้างล่างก็สามารถเม้นได้ตามใจเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในการตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมันระดับ B หนึ่ง ครั้งที่ หก นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Tschüss.